พระเกจิอาจารย์ที่ท่านมีดีแต่ไม่ยอมเปิดเผยตัวนั้นมีมากมายหลายท่านในประเทศไทยชื่อเสียงของท่านอาจจะไม่โด่งดังมีเพียงกลุ่มลูกศิษย์ลูกหาใกล้ชิดหรือคนในพื้นที่เท่านั้นที่ทราบถึงว่า หลวงพ่อที่ตนเคารพศรัทธานั้นท่านมีดีอย่างไร ส่วนหนึ่งอาจเป็นเพราะท่านไม่ชอบความวุ่นวายต้องการความสงบไม่ต้องการมีชื่อเสียงโด่งดังแต่คำกล่าวที่ว่าเพชรแท้อยู่ที่ไหนย่อมเป็นเพชรวันยังค่ำ แสงแห่งความล้ำค่าย่อมปรากฏแม้จะอยู่ในพื้นที่ห่างไกลทุรกันดารเพียงใดก็ตาม วัดศรีบูรพารามหรือวัดเกาะตะเคียนตำบลวังกระแจะอำเภอเมืองจังหวัดตราดเขตจังหวัดสุดชายแดนแห่งภาคตะวันออกซึ่งเดิมทีวัดนี้เป็นเพียงสำนักสงฆ์เล็กๆมีพระภิกษุสงฆ์จำพรรษาอยู่เพียงไม่กี่รูป จนกระทั่งปีพ.ศ. 2500 มีชาวบ้านได้ร่วมกันก่อสร้างและพัฒนาเป็นวัดขึ้นมาใช้ชื่อว่าวัดเกาะตะเคียนและทำการฝังลูกนิมิตเมื่อปีพ.ศ. 2524 ซึ่งปัจจุบันได้ทำการเปลี่ยนชื่อเป็นวัดศรีบูรพารามแต่ชาวบ้านส่วนใหญ่ก็ยังคงเรียกขานว่าวัดเกาะตะเคียนอยู่เช่นเดิม ปัจจุบันวัดเกาะตะเคียนหรือวัดศรีบูรพารามนั้นกลับโด่งดังและเป็นที่รู้จักของคนหลายพื้นที่หลายจังหวัดหรือแม้แต่ประเทศเพื่อนบ้านเพราะความขลังความศักดิ์สิทธิ์ในของดีของวัดแห่งนี้ลือเลื่องไปไกลด้วยประสบการณ์จริงของคนในพื้นที่ที่ได้ประสบพบเจอมาด้วยตัวเองทำให้ชื่อเสียงของท่านเริ่มขยายวงกว้างมากขึ้นด้วยประสบการณ์วัตถุมงคลของท่านหลายรุ่น พระครูสังฆกิจบูรพาหรือหลวงปู่บัวแห่งวัดศรีบูรพารามพระเกจิอาจารย์ที่ทุกคนต่างให้การยอมรับว่าท่านมีดีเป็นเพชรแท้ของจริงท่านไม่เคยอวดอ้างสรรพคุณให้ผู้คนศรัทธาท่านเคยกล่าวไว้ว่าสมัยก่อนนักเลงมีเยอะโดยเฉพาะคนมีสีชอบรังแกชาวบ้านอาตมาก็ทำพระเครื่องขึ้นมาแจกให้ญาติโยมพกติดตัว จนวันหนึ่งชาวบ้านไปมีเรื่องทะเลาะวิวาทกับทหารถูกชักปืนจ่อยิงปืนไม่ลั่นจากนั้นชาวบ้านรู้ข่าวก็เดินทางมาขอของดีก็แจกจนหมดไม่มีเหลือเป็นเรื่องแปลกเหมือนกันเมื่อก่อนทำสายพานตั้งทิ้งไว้บนศาลาไม่เห็นมีใครสนใจอยากได้เลยพอรือว่าดีอย่างนั้นดีอย่างนี้พักเดียวก็มาเอาไปจนหมดเกลี้ยง พระครูสังฆกิจบูรพาหรือหลวงปู่บัวนั้นท่านเป็นเจ้าอาวาสรูปแรกและรูปปัจจุบันของวัดเกาะตะเคียนเดิมท่านชื่อบัวมานสวารีเกิดเดือน 5 ปีขานพ.ศ. 2469 ปัจจุบันอายุ 93 ปีท่านเป็นคนภูมิลำเนาจังหวัดตราดโดยกำเนิดเมื่ออายุได้ 23 ปีท่านก็ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุที่วัดบุพาราม โดยมีพระคุณวุฒิวุฒิพิเศษวัดบุพารามเป็นพระอุปัชฌาย์ท่านบอกว่าสมัยยังหนุ่มท่านชอบศึกษาความรู้เกี่ยวกับยาสมุนไพรเป็นอย่างมากเมื่อท่านได้อุปสมบทท่านจึงได้เรียนรู้ศึกษาวิชาอาคมจากพระอุปัชฌาย์ของท่าน โดยเฉพาะวิชาหัวใจ 108 ทำให้รู้ขั้นตอนการทำน้ำมันงาที่มีพุทธคุณด้านเมตตามหานิยมซึ่งถือว่าเป็นของขลังของดียุคแรกๆของท่านเลยทีเดียว ซึ่งคนในพื้นที่นิยมที่จะห้อยบูชาน้ำมันงาดิบของหลวงปู่บัวกันแทบทั้งสิ้น นอกจากนั้นท่านยังได้เรียนกับโยมชื่อนายเสียงคนหมู่บ้านหนองโพงที่ขึ้นชื่อเรื่องหนังเหนียวปืนยิงไม่ออกมีดฟันไม่เข้าอีกด้วย ซึ่งต่อมาก็เป็นที่ประจักษ์เมื่อวัตถุมงคลของหลวงปู่บัวหลายรุ่นเริ่มมีประสบการณ์ด้านมหาอุดและคงกระพันชาตรีจนชื่อเสียงของท่านเริ่มเป็นที่ยอมรับและรู้กันดีในหมู่ลูกศิษย์ลูกหาทำให้วัตถุมงคลของท่านจึงเป็นที่เสาะแสวงหากันเป็นอย่างมากและมีราคาขยับสูงขึ้นไปตามความต้องการของคนที่ต้องการเก็บสะสมบูชา อาทิเช่น เหรียญรุ่นแรกปีพ.ศ. 2523 การจัดสร้างเหรียญรูปเหมือนหลวงปู่บัวรุ่นแรกนั้นนับเนื่องไปเมื่อปีพ.ศ. 2524 ซึ่งเป็นปีที่วัดจะจัดงานปิดทองฝังลูกนิมิตบรรดาลูกศิษย์ลูกหาจึงได้ขออนุญาตหลวงปู่จัดสร้างเหรียญรูปเหมือนขึ้นล่วงหน้าในปีพ.ศ. 2523 ประกอบไปด้วยเนื้อทองคำกับเนื้อเงินจำนวนไม่มากนักนอกจากนั้นเป็นเนื้อทองแดงราว 20,000 กว่าเหรียญโดยที่หลวงปู่ได้ปลุกเสกเดี่ยวมาโดยตลอด จนก่อนงานปิดทองฝังลูกนิมิตทางวัดได้นิมนต์พระเกจิ9รูปมาปลุกเสกอธิษฐานจิตอีกครั้ง เมื่อถึงวันงานผู้ที่มีจิตศรัทธาที่ร่วมทำบุญตามแต่ศรัทธาจะได้รับมอบเหรียญทองแดง1เหรียญหรือขอเพิ่มฝากลูกหลานก็ไม่ว่ากัน หลวงปู่เมตตาแจกให้หมดเรียกได้ว่ารับแจกกันแบบไม่จำนวนจำกัดเหรียญนี้เองนับเป็นเหรียญรุ่นแรกเมื่อจบงานปิดทองฝังลูกนิมิตปรากฏว่ามีเหรียญเหลืออยู่อีกจำนวนมากหลวงปู่ได้ปลุกเสกอีกหลายครั้งหลายวาระ และทางคณะกรรมการวัดได้นำออกมาให้เช่าบูชาในราคาเหรียญละ 10 บาท ซึ่งกว่าจะหมดใช้เวลาอยู่หลายปี ซึ่งปัจจุบันนี้ปรากฏว่าเหรียญรุ่นแรกของท่านเนื้อทองแดงสภาพสวยๆราคาขยับขึ้นสูงถึงหลักหมื่นบาทเลยทีเดียว ส่วนรุ่นที่ได้รับความนิยมสูงสุด คงจะเป็นพระกิ่งรุ่นแรกของท่าน ที่มีประสบการณ์มากมายทางด้านเมตตาและแคล้วคลาดคงกระพัน มีเรื่องเล่าว่ามีคนได้ทดลองนำอาราธนาพระกิ่งของท่าน ไปทดลองยิงด้วยปืน 9 มม ปรากฏว่ากระสุนยิงไม่ออกทั้ง 4 นัด ซึ่งเมื่อนำลูกกระสุนมาตรวจสอบปรากฏว่ามีรอยนกสับกระสุนทุกนัดแต่ปืนไม่ลั่น สร้างความอัศจรรย์ใจเป็นยิ่งนัก ซึ่งปัจจุบันกริ่งรุ่นแรกของท่าน ราคาพุ่งสูงขึ้นถึงหลักแสนบาทกันเลยทีเดียวครับ หลวงปู่บัวถามโกท่านเป็นพระที่มีจริยวัตรงดงาม เรียบง่าย เป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ และมีเมตตาสูง วัตถุมงคลของท่านนอกจากจะเด่นเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัย หลวงปู่ท่านยังได้รับขนานนามว่าเทพเจ้าแห่งโชคลาภอีกด้วย เนื่องจากมีลูกศิษย์ลูกหานำคำสอนของหลวงพ่อไปตีเป็นเลขเด็ดเสี่ยงโชค ปรากฏว่าถูกหวยรวยกันมามาก ซึ่งหลวงพ่อท่านเองก็ไม่ได้สนับสนุนแต่อย่างใด และไม่ได้บอกใบ้เลขใครทั้งสิ้น ถือเป็นโชคลาภวาสนาของแต่ละคน ปัจจุบันวัตถุมงคลของหลวงพ่อต่างได้รับความนิยมขึ้นสูงในระดับประเทศ แต่ก็ยังมีหลายรุ่นที่ยังพอเช่าหาบูชาได้ในราคาที่ไม่สูงมากนัก หากใครมีโอกาสเดินทางไปยังภาคตะวันออก ก็อย่าลืมที่จะแวะไปกราบนมัสการขอพรกับหลวงปู่บัวถามโกท่านที่วัดศรีบูรพารามกันนะครับ